ปิดท้ายกันที่ข่าวคราวของทีมดังในดิวิชั่น 2 อย่างทางด้านทีมอุดรธานีครับประกาศขอพักทีมเป็นเวลา 1 ปีส่วนโค้ชโชคก็มองหางานใหม่ในการไปคุมทีมใหม่ทันทีครับ ยักษ์แสดอุดรธานี FC ทีมแชมป์ของโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือของศึกฟุตบอล AIS ลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 ประกาศขอพักทีมครับไม่ส่งเข้าร่วมการแข่งขันในฤดูกาลหน้าหลังจากเรียกนักฟุตบอลสตาฟโค้ชเข้าไปพูดคุยและจ่ายเงินเดือนก็สุดท้ายเป็นที่เรียบร้อย ทางด้านโค้ชโชค โชคทวี พรหมรัตน์กุนซือของทีมบอกว่าผู้ใหญ่ได้เรียกเข้าไปคุยว่าจะพักทีม1ฤดูกาลตนเองก็เหลือสัญญาในการคุมทีม1ปีความจริงก็อยากจะคุมทีมต่อไปนะครับแต่ว่าผู้ใหญ่ตัดสินใจแบบนี้ตนเองก็เข้าใจตอนนี้นักเตะก็มีการแยกย้ายไปหาต้นสังกัดใหม่แล้วส่วนตนนั้นอาจจะขอพักตัวเองก่อนแต่ถ้าเกิดมีทีมสนใจติดต่อมาและทัศนคติตรงกันก็จะรับงานทันทีครับขุนพลยักษ์แสดเข้าสู่รอบแชมเปี้ยนลีก8ทีมสุดท้ายในฤดูกาลนี้ครับก่อนจะตกรอบหลังจากพ่ายหนองบัวพิชญ FC ด้วยกฎประตูทีมเยือนแต่ว่าทีมนั้นจะได้สิทธิ์เลื่อนชั้นไปเล่นลีกแชมเปี้ยนชิพซึ่งเป็นลีกที่เปิดใหม่ฤดูกาลหน้าตอนนี้ก็ต้องมีการหาทีมว่าทีมไหนจะมาแทนที่ตำแหน่งของอุดรธานีหลังจากที่ประกาศพักทีมไม่ขอส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันในฤดูกาลหน้าครับนี่คือทั้งหมดที่นำมาอัปเดตข่าวสารวงการกีฬากันในช่วงเช้าวันนี้